ครับเราได้มาถึงแล้วครับผม วัดป่าพุทธรังสีโซล แห่งกรุงโซล วัดเล็กๆครับผม ไกลขนาดไหนก็ได้มาครับ เราชาวพุทธ
เข้าไปพร้อมกันไหม
เข้าไปพร้อมกันกับบูชาสังฆทานกันไปเลยค่ะบูชาสังฆทานกันไปน้ำกันเลย เราก็ได้อยู่รอดปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงแล้วค่ะเดี๋ยวเงินมันจะตามมาเอง
ช่วยกันคนละเล็กละน้อย วัดนี้มีหลวงพ่ออยู่องค์เดียวนะครับผม
มีองค์หนึ่งนั่ง
บอกมีหลวงพ่อประจำอยู่องค์หนึ่ง เป็นวัดเล็กๆครับ ร่วมด้วยช่วยกันทำบุญคนละเล็กละน้อยเพื่อบำรุงพุทธศาสนาเรา
ช่องถวายหลวงตาอยู่นี่แล้วก็นี่เขียนอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรของเขาค่ะมานั่งเขียนเอาเลย ของไปของมันได้เลย นั่งเขียนเนี่ยละเอาซ่องแล้วก็เขียนใส่ใบหน่อยอ่ะ เขียนชื่อเข้าแล้วก็อุทิศอันเพื่อนเขียนมาให้แล้วข้าอุทิศนะคะแล้วก็เอาซ่องมานำ